สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์จะพาทุกท่านไปล่องเรือยาง เข้าสู่เส้นทางแห่งความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ สู่ดินแดนแห่งน้ำตกทีลอซูนะครับ
เห็นไหมน่ะ
ซึ่งเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดและสวยที่สุดใน
เห็นไหม
ค่ะ
ประเทศไทย และเป็นน้ำตกอีกแห่งหนึ่งนะครับที่สวยติดระดับโลก
วันนี้มาฝนตกด้วย
โอ้ปกติน้ำขึ้นถึงโน้นเลยนะ
ป่าดงดิบที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้นะครับเป็นบ้านของสัตว์ป่านานาชนิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกหรือว่าสัตว์ป่าอื่นๆ อากาศที่สดชื่น เสียงสิงสาราสัตว์ต่างๆ เปรียบเหมือนเสียงเพลงของธรรมชาติทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายในขณะที่เราล่องเรือนะครับ
โอ้เหรอ
ตรงนี้เหรอ
อ๋อน้ำ2-3 เมตรเนี่ย เราเห็นอย่างนี้คิดว่าไม่ลึกนะคะเนาะ ใช่ใช่
นั่นเหรอ
เป็นไรนะคะ ลันตู โอ้ เราก็ว่าภาษาอะไร ภาษาเรา
เออ
ข้ามรูตันเหรอ
นี่เอง
กำลังจะบอกเหมือนภาษาเขาไอ้กะเหรี่ยงอะนะลันตู
กะเลียงเหรอเป็นภาษากะเหรี่ยง
ทำผาโหว
เรือเรานะครับก็จะแล่นผ่านหน้าผาสูงชัน หน้าผาหินเหล่านี้นะครับเกิดจากการกัดเซาะของน้ำและลมเป็นเวลานานหลายล้านปีแล้วนะครับ
แล้วมันตัดได้
สร้างสรรค์ให้เป็นรูปทรงที่แปลกประหลาดและสวยงาม
บรรยากาศล่องเรือ แม่น้ำแม่กลอง
ไปเราไม่ได้
รุ่นแรกอย่างเราไม่ได้นะคะ
รุ่น60นี่ไม่ได้นะ
เดี๋ยวก็เห็นแต่แว่นตานะ
แต่ละผาหินล้วนแต่มีเรื่องราวและตำนานเล่าขานสืบต่อกันมานะครับจากปากคำของไกด์ท้องถิ่น
ข้างหน้านี่คือผาเงิบค่ะ
เดี๋ยวมีผางาบอีก
ที่มากับเรานะครับ
เนี่ยเงือบเลย
นั่นรังผึ้งใช่ไหมคะ มองคิดว่ารังผึ้ง
แต่
โอ้ตรงนู้นก็สวยฝั่งนู้น
เราจะเข้าสู่น้ำตกทีละจอนะ ตกทีละจอ
นี่แหละ
ครับผม ที่ต้นน้ำนะยาวไป500 เมตร
เลาะข้างๆนี่ไปเหรอ
ครับ
อ๋อนี่ไงมัน อ๋อนี่น้ำตกตัวน้ำตกมันอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โน่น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 
ซ้ายมือเนี่ยจะมีน้ำตกไปตลอด
โน่นโน่น
ขี่เราจอดแล้วเราสามารถดูจากข้างบนลงมาได้ไหม
ได้ครับผมทางรถข้างบนก็มีครับผม
อ๋อ
ทีลอจอ
ซ้ายมือเราในน้ำจะเป็นต้นตะเคียนเชือก
ไหน
เคียงใหญ่คู่
น้ำตกทีลอจ๋อ สูงมากข้างบนนู้น อันนี้ถือว่าน้ำน้อยใช่ไหมครับ
ครับน้อยอยู่ครับผม
ถ้าน้ำเยอะเนี่ยมันต้องเนาะ
โค้งหมดครับ
ตกเต็มเลยเนี่ย
แล้วก็ตกเยอะครับเขาใช้ ต่อน้ำไปใช้ที่ภูเขาที่เกาะ
อ๋อ
ตามภูเขาเลย ชอบ น้อยครับผม ที่มอด
มอสน้องใบเฟิร์นเพียบ
บริเวณน้ำตกสายรุ้งเนี่ยนะครับ เนื่องจากในวันที่เรามาเป็นวันที่ฟ้าปิดนะครับ เมื่อเช้ามีฝนตกลงมา แสงแดดเลยส่องลอดมาไม่ถึงนะครับทำให้เราไม่สามารถมองเห็นลุงกินน้ำได้ในบริเวณน้ำตกแห่งนี้นะครับ
ก็
แวะก่อนแวะก่อน
อ่า
มันก็ขึ้นหน่อยๆนะลุงนะ
ยาย
สวยมาก
มันตลอดปีไหมเนี่ย
ครับตลอด
ว้าว ดี
แปลผมเราไปที่ ความงดงามของธรรมชาติ
ป่านี่ต้นไม้เยอะนะเมื่อก่อนไม้สักเขามาทำไม้สัก
ครับผม ครับไม่ปักกันเยอะเลยครับผม
ทางลัดเหรอ ไปทางลัดเหรอ <laughs> มีช่องทางลัด
เมื่อเราแล่นเรือมาได้ประมาณ 45 นาทีนะครับ ก็จะถึงจุดแวะพักนั่นก็คือจุดแวะพักบ่อน้ำร้อนนะครับ ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่ไหลออกมาจากภูเขานะครับ เราก็มาเข้าห้องน้ำมารีแลกซ์แช่เท้าให้หายคลายความเมื่อยล้าต่างๆนะครับ และมีกาแฟมีน้ำขิง น้ำเสาวรสน้ำผลไม้ตามฤดูกาลเลยนะครับ ให้เราได้เลือกดื่มชิมกันนะครับ
ยังไม่ได้เข้ากล้องเลยอ่ะ
ปรากฏใน YouTube นะครับ <laughs> โอเค นี่น้ำมันออกมาจากตรงนี้น้ำบ่อน้ำร้อน
ไม่ฝั่งนู้นเป็นหินว่ะ
อ้าว
อ้าว
ร้อนเหมือนกันเหรอคะแต่เป็นหินเหรอ
ฝั่งนู้นเป็นหินว่ะ แต่ว่าทางลงมันลื่นหน่อยนึง
เป็นน้ำร้อนเหมือนกันเหรอ
ใช่ คือมันจะเป็นกั้นเสร็จแล้วก็มันจะเป็นแช่ได้
ไปย้ายเลย
แต่ว่าน้ำไม่ลึกนะน้ำไม่ลึกเท่านี้นะน้ำตื้น
ไป
เออมาเยอะกำลังมา
เมษาจะออกดอก
มันเหมือนกับมะกอกใช่ไหม
เหมือนมะกอกไหมคะ
ออกน้ำเนาะ
เออมะกอก
ชื่อแก่งอะไรนะ
ชื่อแก่ง ภาษากะเหรี่ยงใช่ไหม
น้ำจะแรงน้ำจะแรงน้ำจะแรง
ที่มันไม่ลึกใช่ไหมเนี่ย
ลึกแค่ไหนเล็ก
ไม่ก็ เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย เล่นหน่อยเล่นหน่อย หน่อย
แล้วถ้าคือสดๆได้ไหม ถ้าคือสดๆได้ ปิดแล้วกินเลยได้ไหม
เร็วลังหน่อย
ดูจะเจอปลาไหมเนี่ย แข่งกันบ่น
ชอบเสียงเนี่ยธรรมชาติ
เสียงดังแล้วก็เดี๋ยวจะหลับเนาะ
เสียงจักจั่นนะ
เสียงน้ำเสียงแมงนะ
โอ้ได้ยินเสียงนี่
ว้าวว้าวว้าว
เราหูดัง หลังเปี้ยหมดเลยนะ
เออ
ด้านหน้าจะเป็นผาผึ้ง
ตัว นี่แหละ
แสดงว่าพึ่งเยอะ
ต้องออกเสียงแรงประดาไม่เจอครับตรงนี้ ต้นไม้ประดับอะไรต้องจัดผา
จันผา มาเยอะ
รับสื่อ ในเทศกาลแข่งเรือยางนะครับ ตอนนี้ทีมสีน้ำเงินแซงไปเลยครับ <laughs> กินเดิมพัน <laughs> ทีมกาญจนบุรี นำไปแล้วครับ ทีมแพร่ยังอยู่ข้างหลัง
แรกปกติเยอะ อย่าไปหาน้ำตก
เดียวเดียว
ถ่ายใครคะป้า ถ่ายทั้งหมดเลย
หันมาถ่ายตัวเอง
ถ่ายตัวเองไม่เอาไม่สวย ต้องคนอื่นถ่าย
เดียวไปสักฟ้าว่ะลายลาย
เออ
โอ้
ก่อนเขาใช้แพไม้ใช่ไหม
เนี่ยเขาพูดถึงที่เขาไปพังงาประเทศ
อ่า
เนาะ
อ่า
ที่ว่าทะเลนะมันก็เป็นที่นี่แหละเนี่ย
อืม
ครับ
มันติดเลยเนาะติดแล้วก็น้ำท่วม
เนี่ยลายหินสวย เอาหาโชว์หน่อยดิ
หาวโชว์หน่อย
จริงจริง
<laughs> หัวเตา เตา
นะของเก่า โอ้หมดโต
เป็นหลอด
ตรงนี้เหยียบ120ครับเร็วหน่อย
เรือนะครับมาส่งประมาณ 12 กิโลเมตรนะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งก็จะถึงจุดที่เราต้องลงเรือนะครับจุดนี้คือทางเข้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกทีลอซูนะครับเราก็จะลงเรือกันตรงนี้นะครับเพื่อที่จะไปนั่งรถยนต์ต่อเข้าไปในน้ำตกอีกประมาณ 14 กิโลนะครับ
ว่าไงครับหายง่วงยังครับ
สับประงกเลยค่ะได้ยินเสียงน้ำ
พาต้องทำข้างนอกขี้เกียจเอาใบใหญ่บางใบเดียว
แล้วไปหน้านี่ไปอะไรอ่ะ
ใบมะเขือ ละหุ่ง
ระยะทางจากจุดที่เราลงเรือนะครับมาถึงน้ำตกทีลอซูเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางลูกรังขึ้นเขาสูงชันนะครับรถที่จะวิ่งผ่านมาได้ก็ต้องเป็นรถโฟร์วีลไดรฟ์นะครับรถเก๋งรถเล็กไม่สามารถขับผ่านมาด้านนี้ได้นะครับ
นั่นเจ้าที่ป่าไม้มั้ง
เจ้าหน้าที่ดูแลอุทยาน
พอมาถึงจุดจอดรถนะครับ เราต้องเดินต่อเข้าไปยังตัวน้ำตกนะครับ อีก 1.5 กิโลเมตรนะครับ
ไปทาง
ซึ่งระยะทางจากตรงนี้ไปนะครับ จะเป็นทางเทคอนกรีตนะครับ แต่ก็จะมีขึ้นเนินบ้าง แต่ไม่สูงนะครับ สลับกันไปเดินสบายๆครับ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าป่าไม้ที่นี่ชุ่มฉ่ำนะครับ อากาศเย็นสบาย เราก็จะได้ยินเสียงน้ำตกเป็นระยะระยะนะครับ
เราทีมเดียวกันสีส้ม
เป็น
อ๋อเนี่ยเหรอ
ต้นป่าเก้งในเรามากี่ป
มีรสชาติ
เสียงใกล้เข้ามาแล้วครับ ใกล้ความจริงแล้วครับ ได้ยินเสียงแล้ว
แล้วถ้า
ถึงแล้วครับโค้งสุดท้ายแล้ว ทีลอซู
และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทางของเรานะครับ น้ำตกทีลอซู น้ำตกที่ยิ่งใหญ่และงดงาม ราวกับสร้างสรรค์สวรรค์บนดินเลยละครับ เสียงน้ำที่กระทบกับโขดหินดังกึกก้องไปทั่วบริเวณ สายน้ำสีขาวโพลนไหลมาจากหน้าผาสูงชัน น้ำตกที่ไหลลงมาเนี่ยนะครับ กว้างถึงประมาณ 500 เมตรเลยนะครับ ทุกทิศทุกทางของบริเวณที่เรายืนมองอยู่นะครับ เราจะเห็นเป็นละอองน้ำที่ละเอียดราวกับฝุ่นเลยละครับ ที่นี่จะมีจุดที่ทางอุทยานทำให้สำหรับเล่นน้ำนะครับ อยู่ทางด้านข้างนะครับ เป็นชั้น2ของน้ำตกเราก็จะนั่งพักผ่อนชมวิวธรรมชาติที่สวยงาม และสามารถลงเล่นน้ำในบริเวณนี้ได้นะครับ ท่านที่มาเที่ยวชมนะครับ ก็กรุณารักษาความสะอาดอย่าทิ้งขยะนะครับ เพื่อให้น้ำตกทีลอซูยังความสวยงามไว้ให้ลูกหลานได้ชื่นชมกันต่อไปนะครับ การเดินทางของเราวันนี้หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความประทับใจจากความงามของธรรมชาติที่อุ้มผางแห่งนี้นะครับ และอย่าลืมที่จะกลับมาเยือนอีกสักครั้งนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามกินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์สำหรับคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหน กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้ทราบว่าเราไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ